กลับมาฟังข่าวนะครับ จากผู้จัดการออนไลน์นะครับ ชาวไร่อ้อยยิ้มออกราคาน้ำตาลโลกขยับหวังดันราคาอ้อยสูงขึ้นนะครับ ราคาอ้อยปี 63-64 นะครับ จากวิกฤตโควิดนะครับทำให้ ประเทศบราซิลนะครับ ผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่นะครับ เกิดวิกฤตผลิตน้ำตาลได้น้อยลงนะครับ และเฮ็ดให้ราคาน้ำตาลโลกมันสูงขึ้นนะครับ แต่คันเบิ่งอ้อยในประเทศไทยเฮาก็คือจั่งเห็นล่ะครับ อ้อยก็ ต้นน้อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้เดือน 8แล้วอ้อยก็ ลำน้อยๆหนึ่งนะครับบ่ฮู้ว่าปีนี้ ของพี่น้องนี่อ้อยหลายหรือเปล่านะครับอย่างของผมนี่อ้อยน้อยนะครับ โดยรวมนี่ต้นทุนนี่อยู่ที่ 1,000 บาท ปีที่แล้วได้750 บาท เขาก็หวังว่าปีนี้สิได้หลายกว่า750 บาทนะครับ ผมเห็นของ มิตรผลนะครับเขาขึ้นป้ายไว้นะครับว่า ราคาอ้อยขั้นต่ำปีนี้1,000 บาทนะครับก็ลองเบิ่งนะครับ ผมว่าจั่งใดเขาก็สิผลักดันให้ ราคาอ้อยเนี่ยน่าสิสูงกว่า750 บาทอยู่แล้วครับปีนี้ครับ